บันทึกรายการค้าของวันที่ 31 มกราคมตอนที่ 5 นะครับ ปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสุทธินะครับ ไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะครับ กดปุ่ม Workflow ครับ ไปที่ปิดบัญชีนะครับ สมุดรายวันทั่วไปนะครับ ปุ่มโอเคครับ กดปุ่ม F3 เพิ่มครับ จะเปลี่ยนวันที่ลงบัญชีเป็นวันที่ 31/01/58 นะครับ กดปุ่มโอเคครับ โอเคครับ เลือกปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายนะครับ กดปุ่ม F10 บันทึกได้เลยนะครับ ปุ่ม Yes ให้รันหมายเลข voucher ให้ กดปุ่ม Yes ครับ Escape ออกนะครับ ปุ่ม Yes ครับ Escape ออกนะครับ Cancel บันทึกรายการค้าของวันที่ 31 ตอนที่ 5 เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ